แปลงนี้ผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อนหรือผักกาดดอกนะคะ ใบแมงลักค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย สวยๆอวบๆทั้งนั้นค่ะ ต้นกล้า ต้นกล้ามะเขือเทศ ต้นกล้ามะเขือเทศค่ะ ตั้งโอค่ะ ตั้งโอ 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 ผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีน ผักชีลาว เอาไว้ทำแกงอ่อม มะเขีย มะเขีย มะเขือหรือมะเขีย ต้นกล้าแมงลักค่ะ ต้นกล้าใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่หรือผ้าผักคุณตู่ตู่ อันนี้ต้นกล้าผักชีลาว ผักชีฝรั่ง สวนครัวสวยๆค่ะ ผักกาดหิน จิ้มแจ่ว จิ้มน้ำพริก ผักกาดกวางตุ้ง ผักหอมแบ่งกำลังปลงกำลังขึ้นสวยงามอลามแจ่ม ตะไคร้ ผักกาดหินเจ้าค่ะ มีต้นดาวเรืองด้วยเจ้าค่ะ มีดอกไม้ไว้ขึ้นหิ้งด้วยค่ะ กะเพรากะเพรา
สิบโมงนะเดินเอาอยู่วัดให้แม่หน่อยแม่ไปการไฟฟ้าก่อน
ผักเพียบเลยค่ะ ใบมะกรูด